สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าทุกคนใน PUBG Mobile มีรถขับกันหรือยังคะ
เปิดครับครับ
คุณเดคาอู คุณมีรถขับหรือยัง รถของคุณสีอะไร รถคุณสีส้มไม่เอานะ รถคุณสีส้มนี่คือผมขออนุญาตไม่นั่งเลยนะ รถคุณสีอะไร
ยังไม่เปิดครับ
ยังหรอ มา <laughs> มา <laughs> ว้าขอชื่นชมหน่อยนะ ว่ามันมีสีอะไรบ้าง คืออันเนี้ยมันมีแบบ
ขับมอไซค์ครับ
ขับมอไซค์ ไม่ได้ คุณจะต้องมีรถยนต์บ้างแล้วอุ้ย
รีบเปิดจะไปนั่งด้วย
คันนี้สวยจังอ่ะ
ลุยลุย
เนี่ยไอคันกากเพชรเนี่ยคือสวยมากอะดูดิดูดิ แต่มันตั้ง3 บาทอะมี
ระดับพี่พลอยต้องสีชมพู
<coughs> สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
แต่ UC จะพอไหม
ดู
5,555
เป็นเด็กดีนะคะ สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ เข้าได้ เข้าสู่ช่วงสปอนเซอร์ค่ะ เข้าได้นะคะ ช่วงสปอนเซอร์ เติมรถใหม่ที่เข้ามาใน PUBG Mobile อะ วันนี้สัก 10,000 UC <laughs> สัก 10,000 UC ดูสิ <laughs> มีคนมาชม <laughs> ไอ้ไบอัน <laughs> อันนี้คือมาชมเหรอว่าข้าจะเปิดได้เท่าไหร่ <laughs> มันไฟแค้นหรือมันยังไงวะเดี๋ยวพูดจิ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อะไรอ่ะ
อันนี้มันไฟแค้นหรือมันยังไง
รอดูครับ
<laughs> ครับผม สักประมาณ 10,000 UC นะคนดู ถ้า 10,000 UC
เหมาเหมา
ไม่คือหนูดู stream เพื่อนๆตอนเช้าใช่ไหม เขาเหมากันไปซะแบบ
ไปดูอีกช่องไป180,000 UC ได้มาหลายคันเลย
น่ะ น่ะ นั่นแหละที่ไปดูมา
ผมแต่งครับ
พี่ออเดย์สวัสดีครับสวัสดีครับ มา 10,000 UC ไปคนดู คือพลอยมีเหรียญแล้ว มีเหรียญประมาณ 1,140 เหรียญ ซึ่งถ้ามันใช้แลก1กุญแจมันใช้ 1,500 น่าจะได้มาแล้ว1กุญแจ ก็ลองดูแล้วกันเนาะว่า ยังไงสิมาฮะ30 UC แรกไปก่อน ปึ๊บ <coughs> คุณพร้อมหรือยัง คุณพร้อมจะขับเคลื่อนรถคันนี้หรือยัง
36,000 ได้2แจครับ สู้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 
คันแรก คันแรก คนดูคันแรก อันนี้คือคันแรก ทำไม
ทำทรงผมนี้เซ็กซี่ดีครับ
<laughs>
สู้สู้นะ
ทำไมจิตใจมันดูแบบข้างหูมันดูเงียบจังวะ คนดูเปิดเพลงดิ ฮึบ
คันเร่งขาด ใช้ลิ้นกอไก่ดอเด็ก555
ทำไมมันรู้สึกเครียดเครียดวะ
Follow แล้ว
คันหัวยิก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 
ต่อให้ละ
ยังไง
ดีครับ พี่พลอยคนสวย
สวัสดีครับ คนดู มันรับได้ มันรับรู้ได้ถึงแรงกดดันนะ มันรู้สึกได้ถึงความกดดันยังไงก็ไม่รู้อะความรู้สึกตอนนี้นะ มันมีคันเร่งนี้ด้วยเหรอ ฮะ จริงเหรอ อันนี้มันคือคันเร่งอะไรอ่ะ
เวอร์
ไอ้ไบอันอันนี้มันคือคันเร่งอะไรอ่ะ
อันไหนอ่ะ
มันเป็นคันเร่งสีทองอ่ะ
อันไหนอะ
จุ่มโชคจกเกลือ
ไม่รู้ดิลองกดดูดิ
ก็เมื่อกี้คันหนึ่งใช่ไหม แล้วเมื่อกี้มันเป็นคันเร่งสีทองมันขึ้นสามคันอ่ะ
คือดีไงสามขั้นไง
โอ้ยแล้วต่อไปนี้อ่ะ โอ้ยกูเครียดว่ะ
ดีฮะสุดสวย
สวัสดีครับคนดูสวัสดีครับโอ้ยหนูเครียดว่ะมันโอ้โหไฮคลิปมันออกมาแล้วอ่ะแล้วแบบ โอ้กูเครียดเลย
กดเลยสีทองอ่ะดีสามขั้นคือดีไงนี่ได้ขั้นเดียวตลอด
มากราป้า ไปต่อ7 เลย
เป็นครับ
กดเลย
Follow แล้ว
เวอร์เวอร์เวอร์มากเวอร์เกินเวอร์เกินไม่จริง
สุดจริง
รับไม่ได้พี่พลอยเวอร์มาก
เอาล่ะ
<laughs> ไอ้เล่
เกินไป
ไอ้เล่
GM เกินไปแล้ว
แต่จะอาจจอตอนตัวเองเปิดอะตัวเอง
5,555 สุดครับ
เต็มทุกดอกอะ
อะไรอ่ะเขากดทองไปสองรอบอ่ะ
5,740 UC
ใช่ไหมเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ย
สงสัย GM ชอบเบิร์นยาง เอาเด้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 
ลุง
โปรครับโปร
Follow แล้ว
เอาจริง
ออกไปเลยครับ 15,000 ยูดอกนี้
ครั้งนี้ละ 8
เต็มสาม
ไอ้เชี่ยไอ้อันไอ้เหว โอ้ยกูเครียด
วันนี้มีเกลือว่ะ
เอาจริงนะเอาแล้วนะ โอ้ยกูเครียดอ่ะ
2x next ของจริงต่อจากนี้ เกิดไรขึ้นน้องเพิ่งมา
สีแดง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 
อ่ะคืออะไรอ่ะ
เอาดี เหย
ใช่
สุด
คืออะไร
ไหมเนี่ย
แดด
อ่ะ
What
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เฮ้ย เวอร์
อันนี้เริ่มไม่ใช่ละ
หุหุ
กูขยี้ตาแป๊บ
โอ้ย
บอก
นึงนะ
โอ้
แล้ว
ย
ไปล้างหน้าแป๊บ
โอ้ ย
เดินนน
ไอ้เหี้ย
เอาดี
มึง
คริสมันออกมา ทอง3ทีติด
โหอัน
เพ้อ
เปิดมันไม่ได้อย่างนี้บ้างวะ
รายงานแล้ววอวอ
ไบอันหมด
ไอ้เหี้ย
เอาเรื่องงง
ไปแค่
เฮ้ย
คือ
เวอร์
6,000 UC
เอาดี
กูได้อะ
เรียบร้อยชะตรัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คือดอกสองแม่งโดนไป 20,000 กว่า
6,000 UC อัน 6,000 UC อัน
ลูก GM ของจริง
อุ้ย
สุดยอด
มันใช่ไหมเนี่ย
บุญหมดละ
เล่นเกมเดียวกันอยู่หรือเปล่าวะ
ขนลุก
กูเล่นเซิร์ฟไหนวะเนี่ย
บุตรแห่ง GM
แบบแท็กตามพี่แพรด้วยครับแท็กตามพี่แพรด้วยครับ PloyMini ขออนุญาตรับรถเลยพี่แพร นี่พี่โอ้ไอเชี่ยกูเครียดเลยแบบหน้ากูเครียดมากเมื่อกี้
อันนั้นน่ะเครียดปลอมอันเนี้ยเครียดจริง
เดียวแท็กเรียกให้ 555
เข้าใจด้วยอันนี้เครียดจริง
<laughs> ผมใช้ดวงวันนี้วันพ่อรัก
ลูกรัก GM
หนูรักพ่อค่ะหนูรักพ่อนะคะพ่อหนูรักพ่อมากๆเลยค่ะวันนี้วันพ่อ ขอบคุณนะคะพ่อขอบคุณค่ะ
ซื้อต่อ พี่ไม่ทันใช่ไหม
มันใช่ไหมเนี่ยทองสามรอบเนี่ยฮะ
มากับดวง
เครียด
เฮ้ย
มันมีอะไรผิดปกติแล้วล่ะจริง
เดี๋ยวนึงนะบอกพี่แพรก่อน
มาแวว
พี่อู๋บอกเกินไป พี่แพ้ หนูหมดไปแค่6,000 UC หนูทองสามรอบติด
คนอื่นเขาหมดไปเท่าไร 5,555
คนอื่นหมดเป็นแสน UC
ของขวัญมาแล้ว
ขอบคุณครับ
ของขวัญมาแล้ว
โอ้
ของขวัญมาแล้ว
คนดู
ของขวัญมาแล้ว
ไปต่อเลยมันกำลังบั๊ก
ของขวัญมาแล้ว
เฮ้ย เปิดรถหรือเปิดขิงครับ
ผมขออนุญาตรับรถนะคะคนดู
แบ่งดวงมาให้มังพี่พลอย 5,555
นี่ผมเล่นกับใครอยู่ครับเนี่ย
เอาคันไหนจ๊ะ
ต้องโดนล้อแน่ๆอ่ะอันนั้นน่าจะมีล้อแต่อันนี้ไม่มีล้ออ่ะดูทรงกันเนี่ยใช่แน่ๆ
ไอต้าพี่6,000 UC อ่ะพี่เปิดทองสามรอบติดอ่ะ <laughs> มาแล้วครับ ผมมาแล้วครับ
แสดงว่าถ้าพี่เอาคันไหนนะพี่พลอย
พี่ว่าพี่ได้มาสองใบใช่ไหม โอ้กูคิดหนักเลยกูได้มาสอง
แต่พี่มีบัตรเหลือ พันกว่าใช่ไหม
ใช่พี่ต้องเปิดให้ได้
พี่กดอีกนิดไหมพี่จะได้สีอันนั้นนะ
อีกใบ ได้สีเพชรใช่ปะ
ใช่พี่จะเอาไหม
พี่ว่าพี่จะเอาดอมเพชรว่ะ
เหลืออีกใบ 5,555
หนูว่าพี่มีดวงว่ะ
ก็พี่อีก300เหรียญอ่ะอีก300เหรียญพี่ได้ดอมเพชรอะเออพี่เปิดอีกก็ได้
มันล่อซื้อมันล่อซื้อนี่แหละ
ไม่ได้ล่อซื้อ
ไม่
คันนั้นล่ะ
ทั้งเกมทั้งคนเนี่ยตอนเนี้ยล่อเนี่ย
ไปกันต่อ
<laughs> พี่มีดวงว่ะ
เอาสี่ใบ
ใช่แน่ๆอะบอกเลย
โดนล่อซื้อ
ไม่ใช่แค่เกมแบบคนก็ด้วยนะครับผม
แอดจอนยาสมิธเปิดตอนไหน 555
คือตอนนี้ต้องการแค่เหรียญไปเอาอีกใบหนึ่งอะ challenge ตอนนี้ต้องการอีกใบหนึ่ง
Follow แล้ว
ได้สองใบไม่พอไงโลภไงเอาอีกไง
กำลังขึ้นแล้วครับ
อืม อืม อืม
ต่อไป 4
ไม่พออยากได้สามใบพออยากได้ดอมเพชรไงพออยากได้เอ
เปิดเอาการันตีข้างๆ
เปิดเอาการันตีข้างๆไหน แรกใช่ไหมพี่แพรคือพอเหลืออีก300พอจะได้อีกบัตรหนึ่งไง พอต้องเปิดต่อใช่ไหมตรงเนี้ย
เหรียญอะ
ใช่ใช่เหลืออีก300เหรียญไงถึงจะได้หนึ่
Follow แล้ว
งกุญแจ ยัง ไปกันต่อคนดู แต่เมื่อกี้นาทีแบบ
ทองต่อ
นาทีชีวิต
นาทีแบบนาทีฝืนใจ
รับรถสายไปเปล่า ต้อง9 โมง
แล้วกูจะรู้ได้ไงวะว่ากูได้เหรียญแล้วอ่ะต้องออกมาดูเนี่ยเหรออ๋อต้องออกมาดูตัวเหรียญโอ้โหต้อง 9,000 UC ป่ะ เนี่ยลัคกี้ถึงจะออก ป่ะวะใช่ไหม ใช่ไหมไอเราก็เปิดเก่งซะด้วยสิใช่ไหม ออกรถสายไปเปล่าต้อง9 โมงหนูออกรถเลิก 11:22 นครับคุณดู
ไหวชิวยังไงก็คุ้ม
ไม่อยากเห็นสีนี้เลย ได้ยังอ่ะ ยังอยากได้เหรียญนะดูหนูอยากได้เหรียญหนูจะเอารถดอม อะไรวะ ดอมกักเพชร
30,000 UC ได้1ใบครับ
6,000 UC ได้2ใบครับคนดู โคตรขิงอ่ะ
กดผิดชีวิตเปลี่ยน ขิงจัด
โอ้โห มันใช่ไหมเนี่ย
วันนี้มันวันของกูจริงๆว่ะ
ระวังไว้เด้อระวังไว้เด้อระวังหน่อยนิดนึงนะนิดนึง
มากับดวงจริง
นิดนึง
เอาแล้วแล้ว 55 วอต
แล้ววันนี้มันวันของเราจริงๆกูยังไม่ได้เหรียญเลยเนี่ยกูอยากได้เหรียญ
ได้กี่คันแล้ว
ได้มา2ใบแล้วค่ะแล้วก็พออยากได้เหรียญคนดู
ยังไงก็ได้อีกใบ
เอ้ามันได้มันกดมาถึงขนาดนี้มันไม่ให้เหรียญอีกเหรอ
อีกทีสองขั้น
นี่ไงมันต้องรอเหรียญฝั่งซ้ายไง
ไปต่อกำลังบักหมาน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 
Follow แล้ว
มันต้องครบมันต้องใช้จ่ายเกิน 9,000 อยู่สิเนี่ยรอบเนี้ยน่าจะได้ละ
ฮิฮิ
แต่คือถ้านี้ได้ทองอีกรอบนึงก็คือจะแบบ จะโอเวอร์เกินไปมากเลยนะถ้าสมมติว่าแบบ คันเร่งรอบนี้แล้วแบบได้ทองเนี่ยโอ้โหแบบ มันเวอร์เกินไปเลยนะถ้าสมมติว่าได้อะแบบ สมมติว่าได้ขึ้นมามันจะแบบเวอร์มากอะไรเงี้ยแต่มันสำเร็จหนึ่ง ได้รถได้การ์ดอีกใบ ไปต่อหรือ
โคตรนาทีชีวิต
ไปต่อหรือพอแค่นี้ คือตอนเนี้ย
เอาเกิน
มีในมือแล้ว4ใบ
พอครับครับ
ตอนเนี้ยมีในมือแล้ว 4 ใบไปต่อก็คือ UC หมดตุดนะ
ไปต่อต่อ พอแล้ว รับเลย
เราต้องเป็นคน
Follow แล้ว
พอแล้วครับคุ้มแล้ว
เราต้องเป็นคนรู้จักพอคนดู
อีกสอง รับเปิดใหม่
Follow แล้ว
พอแล้ว
Follow แล้ว
ลูกสาวอะแหละ พอแค่นี้คุ้มแล้ว ต้องไปต่ออยู่ล่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขายให้โฟมคันหนึ่ง
เอาไหมคะขายต่อค่ะขายต่อ
ไม่หมดไม่หยุด ต้องห้าแล้วไหม
Follow แล้ว
ปั๊บผม
คิน MW วัด
ขออนุญาตแลกรถ การ์ดมาอีกหนึ่งใบนะคะ วันนี้เราตั้งต้นเงินที่
หมดเท่าไหร่ครับ เพิ่งมา
26,000 UC 26,000ลบ 11,000 UC เหลือเท่าไหร่
เปิดต่อแล้วขาย
เปิดเครื่องคิดเลขแป๊บ
เปิด7ไป 8ไม่คุ้ม
นี่ไงหนูได้เหรียญแล้วนี่ไงหนูได้เหรียญแล้ว นะ
Follow แล้ว
26,000 UC ลบ 11,000 UC วันนี้หนูใช้งบประมาณเปิดรถคันนี้ไป3ใบ3กุญแจในงบประมาณ 15,000 UC ค่ะคน
เก็บเหรียญไว้คันหน้า
Follow
ดู
มาจะไปขี่ด้วย555
แล้ว
ใครไม่ตบมือกูตบให้ตัวเองเย้ เย้
อิดอิด โคตรเวอร์
ก็คือสอง
15,000 UC เองเก่งอะ
จริงๆอ่ะจริงๆสองกุญแจแรกคือ 6,000 UC นะคนดู
ตอนไปพี่
เก่งมากครับ
ใครมันจะนั่งสีเขียวอะเนาะพี่เนาะมัน
อิจฉา
เนาะเนาะ
ก็ต้องนั่งรถกากเพชรเด
จริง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 เนาะจริงจริงมาไหนวะ
มากับดวงจริง
กุญแจมาละไหน
ปรบมือ
เรามา
แอดพิทแพรพี่เปิดไหม
ดูรถกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับ Porsche918 Spider วิไอลิ เดี๋ยวกูนั่งพินิจพิจารณาดีๆก่อน กูมีของละ
อย่า
กลั
เอากูไป
วคันไหนดี
แลกผิด
กากเพชรเอากากเพชร
ใช่ไหมพี่ก็ว่าอุ้ยแต่
เพื่อนในตี้กำหมัดแล้ว
ไอเนี่ย
รถสองสีน้ำเงินสวยมาก
โอ้ยดอมสีน้ำเงินก็สวยแล้วเนี่ย
แต่ดาเซียสีน้ำเงินอะเออดาเซียสีน้ำเงินสวยนะ
ว่าไป เออดาเซีย
918 สวยที่สุดสำหรับลุง
ไหน918ไม่พลไม่อยากได้รถพอคือใช่แต่แบบ มันมีเยอะแล้วไง ถ้าไม่ดอม ก็ ดาเซีย เอาอะไรดีวะ
Follow แล้ว
มีชมพูไม่ใช่หรอ อ่า กูชงเก่งเขาวเนี้ยมานี่จังหวะดี
ดอม ดอม ดอม
คือดอมกับ
สวยนะ
เอาหมด
เพชรแบบมันก็สวยแต่การสองใจระหว่างดอมกับดาเซียเอาอะไรดี
ดอม สวยทุกคัน 911 สวย
911 911อยู่ไหนวะ
ดาซีน
อ๋อ911ไอตัวดอมใช่ไหม
ดาเซีย ดอมดิพี่สายมิรามา
สวัสดีครับบางคนบอก
ดาเซี
ทำไมมัน
ดอม
ยซิวันหลังจะขอนั่งด้วย
สองที่นั่งอ่ะ
อันไหน
I saw in YouTube
ไอ้กากเพชรอ่ะ
he got the all Porsche and the last one is blue
กากเพชร
นั่ง
one that is so cool.
นั่งได้
ว้าวกากเพชรสี่ที่นั่ง ไอตัวกากเพชรอะ
อ๋อมันไม่มีเบาะอันนี้
911 ไฮโซ
เอากากเพชรเอากากเพชรกากเพชร
ดอมยืนหนึ่ง
ไออันเอาแหละ
มีเราไม่ใช่หรอดอมชมพูอ่ะเออ
มันไม่ได้เอาดอมชมพูเอาดอมกากเพชรฮัลโหลมันคนละอันกัน
เอาก็ดาเซียมีแล้วเหรอตัวท็อปอ่ะยังไม่มีนี่
ดาเซียมี
ใช่ไหมล่ะ
ดาเซียในคลังเหรอขอดูดาเซียในคลังตัวเองแป๊บ
อายา
เออตัวท็อปมีไหม
ดาเซีย
มีไหมตัวท็อปสามใบอ่ะ
ดาเซียมีเทสลา
อืมนี่ไงไม่ยากเลยเนี่ยตอนนี้ก็เอาคันไหนก็เอาไปเลยแต่ท้ายเดือนก็เอาอีกคันไงพอดีเลย
โคตรอยู่ไอ้เหี้ย เอาคันไหนดีคนดูระหว่างดอมกับดาเซียเนี่ยสอง ถ้าดอมสีนี้ถ้าดาเซีย สีนี้เอาคันไหน คนดูเลือกสิ
ดอม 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 ดอม
คนดูเลือกดอมเหรอ
911
Follow แล้ว
911
หนูก็ว่าดอมว่ะ
ดอม
ดอม ดอม
เนี่ยดอมมันทั้งคอมเมนต์เลยเออเขารู้แล้วรู้แล้ว
ดอม ใจพี่ไปกับคันไหน
ใจพี่ไปกับใครก็ได้ใจพี่อะ
ดอม ดอม ดอม
ไอ้เหี้ยดอมกันทั้งเมนต์เลย อ่ะดอมก็ดอมอ่ะ
ดอมดอมดอม ดอม
อ่ะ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  นี่นะครับ Porsche 911
งั้นก็ดอมดิวะ เอาที่ใจเราชอบ 555 ดอม
ขอบคุณครับหัวใจ
แต่ดอมมีสีชมพูแล้วไม่ใช่หรอครับ สวยสีฟ้า
อืม สีชมพูอ่ะมีครับแต่สีนี้ยังไม่มี
ดม รับรถแล้วมารับผมด้วย
ไปสิไปสิมา
ดอม
ผมขอรับรถแป๊บหนึ่งคนดูมันได้โอ้โหผมเปิดตอน
ดม
11:22 รับรถตอน 11:44 เลขคู่มาว่ะกูเปิดเลย
ดม
15,000 UC
มามา I love you.
ว้าวกูอยากอยู่หน้านี้นานๆสักเลยกูไม่อยากไปตรงไหนเลยว้าว <coughs>